ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะช่วยโอ้ย เอื้อเอื้อฮัดเชยทีเดียวจาม ไอเลเว้ย
สวัสดีครับ คุณพบกับเบนกาเว้ยวิจิเบนกาโมครับ สำหรับ วันนี้ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Master Gamer
ไอ้เอ้ยอุดทำไมเนี่ย
ในเกม Minecraft กับแมปของผมเหมือน
อุ้ยโอ้ย
เช่นเคยอ้าวคุณไปไหนแล้ว
เอ้ยก็ตีตกไปไง เออ
ไม่ปรับอะฮะ ไม่ปรับสักทีฮะ
ก็จะสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับฮัทฮัทฮัทช่วย จามอีกแล้ว
กระโดดไปนู่นแล้ว
ช่วย
ช่วยเหรอ
ไอ้ซอมบี้อยู่บนหลังคา
ไหนวะ
มันหล่นลงมาแล้ว ชิงเอื้อเอื้อแล้วกูติดอะไรด้วยเนี่ย โอเคครับ
ไม่ย้ายของมาบ้านเหรอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยย้ายของอะไรอ่ะ
ตรง นี้มันยังมีให้วางเตียงอยู่นะ
จริงดิงั้น
จริง
นอนหน้าบ้านชิง เอ้ยเอ้ยหนืดเหลือเกิน
เหนื่อย
ไม่เล่น
งั้นนอนตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมานี่
เดี๋ยว
ค่อยย้ายมาโอเคไหมครับ
อย่าพึ่งเดี๋ยวย้ายไปยะ เข้าบ้านไม่ได้
ให้หลอกโดนหลอกไปเลย
ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่อยากโดนหลอก
นอนก่อนนอนก่อน
แอบ <laughs> กวนตีน โอ้ยใครป่านี่ใส่เนี่ย โอเค
งั้นผมทำดาบก่อนดีกว่า
ไอพวกนี้ไม่เกี่ยว เขาจะไม่ทำ เดี๋ยวเคยเปิดหน้านี้แล้วเดี๋ยวเล่น
นอนบนหลังคา
เดี๋ยวโดนหลอก
You know when you don't let it die, you know when I be
เดี๋ยวนี่ ปากคะ แล้วพอผีออกไปเดี๋ยว
together, my
ก็แบบ
friend and my forever.
ไฟเท้า
อยู่ไหนครับ
แล้วก็
บนหลังคาครับ
โอเคนอนยังครับ
นอนบนหลังคาครับ
ต่อที่ เดี๋ยวก็
<laughs> เอาจริงด้วย
เร็วอะไร
นอนบนหลังคาครับนี่ครับ
แล้วก็
จบครับ เห็นผมไหมครับเห็นชื่อไหมครับ
เห็นครับย้ายลงมาเลยครับ
ขวด
ไม่เป็นไรครับผมอยากนอนบนหลังคาครับ <laughs>
เร็ว
เดี๋ยวทุบเตียงก่อน
ขึ้นไปตีเลยนะ
กำลัง
เดี๋ยวขึ้นไปตีลูกลงล่างเลย
อะไรคือตีลูกตีใคร
ตีคุณ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเอื้อเอื้อหนืดหนืดเอื้อเอื้อหนืด
ไป ฮะหื่นเหรอ เจ้ามัน
เออมาแล้ว
Let's go เก็บมันไร้ประโยชน์ยอด
กลับแล้ว
ลุงคะ หนูคิดว่าตอนนี้เขากำลังมา เตะตูดลุงแล้วล่ะ
เอ้ยติดเอื้อเอื้อติดเอื้อ ใจร้าย เฮ้ยนี่ร้องเพลงอะไรดูกาลเทศะมั่งไม่รู้ไหมทะเลทรายมันไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวผมไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไปไกลจากบ้านบ้างสัก
ขอแค่นี้
วันสองวันบ้างไหมอ่ะ
ไม่
น่าลองหน่อยเถอะ
ผมเข้าบ้านก่อนไปทำไอ้นี่ก่อนจะได้ขยายที่
ทอดเหรอ
เปล่าจะได้ขยายที่ในบ้านไงให้คุณนอนด้วยเออ
ไม่สั่นด้วย
ผมก็นอนในบ้านได้นะ นอนหน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้เหงื่อไหล
นอนหน้าบ้าน
เรียกกลัวมาก
ตีแตก
อะไรแตกอ่ะ
แก้วน่ากลัวแตกหมด
โอ้ย นี่ยังไม่เข็ดเรื่องไข่ creeper อีกเหรอ
อ้าวเฮ้ยแตกอุ้ย
เดี๋ยวนี่ยังจะฉี่ลาดเลย
เปล่าตีไข่ผมแตก
นี่ไว้อะไร
ฉี่ลาดแล้วเนี่ย
อะไรตีไข่
ตีไข่คุณแตกนั่นแหละ
อะไรไข่ไข่นะ
ไข่ ไข่คุณแตก
นี่เนี่ย
มันชั่วร้าย
<laughs> อาจจะ
เฮ้ย
เป็นการให้หินวิธีหนึ่ง จะมาขโมยเหล็กกู
กาฟิลนี่หื่นหรือเปล่า
อะไร นี่เล่นอะไรเนี่ยจะเอาจริงดิ
เออ
อีพวกลองของ
กาฟิลไม่ตลกอะกาฟิลต้องติดคุก
นี่เข้ามา ตรงนี้ดิ เนี่ยตรงเนี้ยมีที่
ฮะ
อันนี้กาฟิลต้องติดคุก
ตรงเนี้ยมีที่ที่กาฟิว
ทำไม
เดีย เจ็บ
อะไร <laughs> เจ็บ
ไม่ต้องไหนฉีดจริงเพราะนาเดีย
กลัวจนฉี่แตก <laughs> ใช่ไหม
เอ้ยยะเอ้ยยะ
เดี๋ยวเผาเหล็กอยู่
อะไรอะ
เนี่ยกระจกเนี่ยเผาเสร็จแล้วมั้ง
ฉีดเสร็จละ
เอ้ยเดี๋ยวเราได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะกระจกเนี่ยเผาเสร็จแล้ว
สบายมาก
ได้ละได้เตียง
ไม่ต้องบอก
ก็
ไอ้เอ้ยตกใจเฮ้ยนึกว่า
เดีย
creeper นึกว่า creeper
ก็นาเดียดิ
อ้าว
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับ
อะไรเหรอ
อะไรเนี่ย
อะไรเหรอก็นาเดีย
ทำไม
ทำ ก็ นาเดียทำให้น้องไหนฉี่แตก
ทำไมอ่ะ
ไม่เจ็บใจเว้ย
ตก
เอามาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ช่วยไม่ได้ อยากทำให้น้องไหนฉี่ราดเองไม่เจ็บ
เอ้ย เนี่ยไอ้นี่มันเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ล้อเล่น
เราขอกระจ
ย้ายเข้ามาแล้วใช่ไหม
กหน่อยไหลย้ายเข้าไปแล้วหาขโมยถ่าน
ไม่เป็นไร บ้านเราของเยอะงั้นมาย้ายของเข้ามาในบ้านนี้ให้หมดดิ
มันหมดแล้ว
ย้ายของหมดแล้วเหรอ
มันมีแค่เตียงอันเดียว
ไม่ใช่ที่คาบอะมาไว้ตรงนี้
คำ นำ
แล้วก็เตาเผาตรงนี้
นั่นแหละมันไม่มีเตาเผามันไม่มีที่คราฟ
อัม
เนี่ย
นี่
งั้นเนี่ยก็ขยายบ้านก่อนแล้วกัน
ไม่บ้านเล็กแค่นี้ น่าจะโอเค
ไม่พอหรอก
งั้นทำคางเก็บตรงอาวุธตรงนี้ด้วยปะ
คานเก็บอาวุธเลยเหรอ
คางเดี๋ยว
น่าจะได้นะ หวังว่าฮีโร่บายจะไม่มาป่วนนะ สงสัยมันเห็นเรา วางกระเป๋าไว้ที่ถ้ำมันก็เลยเอามาไว้ให้
<laughs> ผมแช่งไว้ก่อนเลย
ว่า
เฮ้ยระบายมาคืนนี้เถอะ
ถุย
ยิ้มแช่งไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ใคร
คุณบอก
ตื้อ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 
ไอ้ตาย
<laughs> งานศพพ่อ
งานสปอร์
งานศพพ่อจิงานศพพ่อจิ ความรักความเมตตา
ทุกคนกันในใจ
เดี๋ยวมันมีที่เหรอ
ใส่เข้ามาดิ โอเค
อ้าว
เดียเป็นความผิดอะเดียนั่นแหละที่อยากทำให้น้องไหนกลัว
เอาเผาวางนี้เลย
อะไรนะ
เฮ้ยความจริงมันก็วางปิดกระจกตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยเอ้ยสวยเลยอ่ะดูดิ
เสร็จแล้ว น้อง
เห็นปะ
ฟิวเดี๋ยวเอาจริงนะ
เฮ้ยเหมือนเรียงเหมือนกันเลยอะกับฟิลดูดิ
ดู ข้าวหลังที่หลังเนี่ยจะไม่ยอมที่จะ
ไปหาถ้วย
ไปหาแก้ว
โอ้ยใครจะไปหาแล้ว เนี่ย ไป
แก้วอะ
ออกจากบ้าน
แก้วมีตั้งเยอะแยะ
ไป ต้องเป็นแก้วอันเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้องแก้วอันนี้แต่บ้านเราก็มีอะ
เนี่ยเอาไปซ่อนก่อนเลยเนี่ยเอาไปซ่อน
ไม่ นี่อุ้ย
วาย
เฮ้ยกาฟิลแกมันหาเรื่องมันเหยียบผลผลิต
ใครเข้ามาเอิด
โอ้เอ้ยแต่
ไดเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้
คนเขา cast เกมกันอยู่ถ้าไดไม่ได้ cast ก็ออกไปซะ
ไม่เป็นไรมาเร็วอยู่ด้านนอกมาเลยครับ
จะ แค่อย่ามาป่วนกันแล้วกัน
มา
แค่อย่างงองแงนะ ถ้างองแงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขอให้เนี่ยเด้งออกเซิร์ฟอ่ะเดี๋ยว
โอเค
ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใครตีเมื่อกี้
คุณชื่ออะไรคะ
เดี๋ยว เอ้ยแต่ตบทำไมเนี่ยตบทำไมตบทำไม
ชื่ออะไรคะ ตอบให้ทีคุณชื่ออะไร
อ๋อ
ตบทำไมเดี๋ยวมันเอากระดูกตบหน้าเลย
ผมเอากระดูก งั้นผมตบคุณนะ
อย่ามีกระดูกไหมแค่จะมาขอกระดูกอย่า
โอ้
ขอไข่แล้ว
ผมก็จะปิดประตู
ไม่แค่ขอไข่อัน
จะปิด
เอ้าเฮ้ยใจ
เดียว ชาเองไม่เอาแล้วแค่ขอไข่
มันขุดหมดเลยกาฟิล
ชื่อว่าขอเนี่ยนะตา
ขอเนี่ยนะ กาฟิลไอ้ได่มันขุด
โอ้ย
ตั้งแต่ปลูกใหม่
ขุดอะไรอ่ะ
เอ้ยมีเตามายี่เซ็ต
ขุดผลผลิตที่รอตั้งนานอะ
ได้กระดูกแล้ว
งองู
กงชื่อว่ากง
ขงต่างหากเรา
ตื
อะ
ขงไม่ใช่กง
ก็ไก่แล้วก็กงแล้วก็งองูเนี่ยนะ
โถ โอ้ยโอ้ยแกเกิดมาต่อหน้าต่อตาเอากระดูกตี
โอ้ โอ้โห
เอากระดูกตีเอากระดูกตี
ชื่อว่าอะไรคะ
โอ้โห
ได้ของกินละ
มาดูนี่สิครับ
กอไก่
โอ้โห what the fuck
ก็ไก่แล้วอะไรบอกที่
มันเกิดอะไรขึ้น มันมีของไหมในนั้นอะ
ไม่รู้อะ
ถ้ามันไม่มีจะได้ขอหน่อย
สระโอ
พี่กาฟิลดูนี่
ไม่มีอะ
ฮีโร่บายเอามาวางไว้มั้ง
พี่กาฟิล
แค่นี้เหรอ
งั้นเนี้ยเอาไป2อันเดี๋ยวเราเอามา2อัน
พี่กาฟิลตัว
หรือว่าในตัวเนี้ยก็มีเยอะแล้ว
พี่กาฟิลดูตัวน้องไหน
เป็นมาสค์ไรเดอร์ X
ไม่มันบอกว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย
ไอ
มันก็ตลก
เฮ้ย
เราเพิ่งได้3อัน
ให้น้องไหนขุด
นี่ไหนเอานี่เอานี่เอานี่อ่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
เอ้ยเดี๋ยวที่ขุดหินเราจะพังแล้วอะ
มา ไปเร็ว
ว้า
เออเราเห็นตัวอะไรว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ สำหรับวันนี้กับผมต้องขอ
ชอช้าง